จากจังหวัดสุรินทร์ครับคุณผู้ชมครับได้15ขยับไปที่จังหวัดยโสธรกันแน่ครับจังหวัดยโสธรครับเพื่อก็ได้จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้สรุปบทเรียนการดำเนินโครงการสานพลังมาตรการองค์กรนะครับเพื่อความปลอดภัยทางถนนนะฮะในสถานประกอบการครับ นายบรรลือขออภัยครับนายบรรลือสมฤทธิ์จินตนาครับเพิ่นเป็นปลัดจังหวัดยโสธรครับเป็นประธาน เปิดจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้สรุปบทเรียนการดำเนินโครงการสานพลังมาตรการองค์กรนะครับเพื่อความปลอดภัยทางถนนในสถานประกอบการในพื้นที่นะฮะโดยภายในงานครับก็มีนายสรวุฒิปานวัดครับเพิ่นเป็นหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยโสธรพร้อมทั้งนางมายุรีสงวนนามครับประชาสัมพันธ์จังหวัดยโสธรหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับคุณผู้ชมครับพร้อมทั้งผู้บริหารสถานประกอบการและก็เจ้าหน้าที่เข้าร่วมเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับที่ห้องประชุมชั้น 4 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยโสธรอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนั่นเองนะครับทั้งนี้นะฮะก็เพื่อความปลอดภัยทางถนนในสถานประกอบการนะครับโดยมีสถานประกอบการนำร่องจำนวน7แห่งเด้นะฮะประกอบไปด้วยโรงพยาบาลนายแพทย์หานครับพร้อมทั้งบริษัทคิดแคทมาจำกัดบริษัทโตโยต้ายโสธรจำกัดบริษัทเอกชัยดิสทรีบิวตี้ ซิสเต็มจำกัดนะครับนะฮะขออภัยครับและก็ บริษัทโลตัสสาขายโสธรบริษัท CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับพร้อมทั้งโรงงานตัดแต่งและก็แปรรูปสุกรนะฮะและก็มีโรงงานชำแหละสุกรยโสธรและบริษัทไทยหัวยางพาราจำกัดมหาชนนะครับทั้งนี้นะฮะก็เพื่อวิพากษ์นะฮะพร้อมทั้งให้ข้อเสนอแนะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันแก้ไขปัญหานะฮะนอกจากนี้ครับก็ยังมีสถานประกอบการในพื้นที่ที่ยังบ่ทันได้เข้าร่วมโครงการอยู่กว่า25แห่งนะฮะเข้าร่วมสังเกตการณ์ในเทื่อนี้นำนะครับ